ทีนี้ หลักๆเวลาที่ดู มโหระทึกเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นอะไร ตัวกบเป็นที่มาของกลองกบกองเขียดแต่ทีนี้บางทีมันก็พูดได้หลายอย่างมันอาจจะเป็นกบก็ได้เป็นเขียดก็ได้เพราะฉะนั้นบางทีเป็นอึ่งอ่างเป็นคางคกก็ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆก็บอกว่าอาจารย์ทำไมถึงพูดว่ามันเป็นอย่างนั้นล่ะครับเพราะเพราะเอกสารตำราคนอื่นเขาก็พูดว่ามันเป็นกลองกบทั้งนั้น บางประเทศเวลา ทำลวดลายเนี่ย นะเด็ก บนดนตรีอย่างเทศเขมรเนี่ยเขาก็ยังเอาคางคกนี่เลยไปใส่ในกระในกระจับปีด้ามยาวของเขาเขาเรียกว่ากิ่งกัว ก็ไม่ได้เป็นกบคนไทยเห็นก็บอกว่าอ้าวนี่มันกบนี่นะไม่มันคือคางคก อย่างนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าบางทีเราไปเห็นอะไรอยู่หน้ากองมโหระทึกเราก็จะไปพูดว่า กองกบเฉยๆกองเขียดมันอาจจะเป็นกองคางคกก็ได้ เพราะความผูกพันอย่าเอาครูถึงบอกเสมอเวลาเริ่มเรียนกับครูว่าถ้าเราจะศึกษาวัฒนธรรมต่างๆวางความรู้สึก ดีร้ายหรือแบบ ของตัววางไว้ก่อนเพราะเรายังไม่ได้สัมผัสเขาเรามองคางคกว่า น่ารังเกียจจังเลยแต่ว่าคางคกกลับมีความผูกพันกับชาวเขมร ชาวชาวเขมรหรือชาวกัมพูชาผูกพันกับคางคกเพราะ สังคมเกษตรฝนตกมาคางคกมาแล้วกบไม่มา คางคกก็กินหนังก็ใช้ทำ ของใช้ได้ด้วย เช่นนี้เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวที่อยู่บนมโหระทึกมันจะเป็นอึ่งอ่างคางคกมันก็อยู่ในกลุ่มสัตว์ที่เป็นยังไงบ้าง อยู่กับฟ้าฝนเพราะสัตว์พวกนี้ถ้าจะผสมพันธุ์ฝนจะตกถ้าฝนจะตกปุ๊บหน้าที่ของสัตว์พวกนี้ออกมาจากการจำศีลแล้วมาผสมพันธุ์กันเพื่อที่จะ ไม่ให้สูญพันธุ์เพราะฝนจะตกแล้วเรียกคู่เช่นนี้อากองเช่นนี้ก็เรียกเช่นเดียวกันว่า มันเป็นเป็นประมาณว่าคือให้มันเป็นตัวแทนของเสียงอึ่งอ่างคางคกกบสัตว์พวกนี้รวมทั้งตัวตะกั่วตัวเหี้ยที่ครูอธิบายไปแล้วอะ เป็นสัญลักษณ์ว่ามันกำลังร้องนะ บอกพญาแถนด้านบนถูกไหมให้ให้น้ำฝนลงมาเพราะพญาแถนก็พญาแถนอยู่ข้างบนเป็นเทวดาบนฟ้าว่าในเรื่องของน้ำก็เป็นสัญลักษณ์ของเพศชายข้างล่างก็เป็นแผ่นดินก็เป็นเรื่องของเพศหญิงเราก็มีใช้หมดในรัตนโกสินทร์ก็มีใช้นะครับอ่านี่เห็นนี่มโหระทึกยางแดงตรงนี้ก็มีเขาก็เขียนเล่าเรื่องไว้เยอะนะแต่ครูไม่เห็นว่าคือมันเป็นของกลุ่มชาติพันธุ์ยางไหมอะไรต่างๆแต่แต่ก็ไม่ไปไม่ไปถึงเอามาให้ดูว่า ถ้าอยู่ในตำรับตำราเนี่ยเขาเขียนไว้ในอดีตไม่มีภาพจริงแต่ตรงนี้ พิพิธภัณฑสถานพระนครเอามาจัดแสดงเอามาให้ลูกศิษย์ดูนี่นี่นี่แหละถ้าอ่านในตำราว่ามโหระทึกยางแดงเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ปัจจุบันนี้ ก็ยังมีการใช้มโหระทึกในศาสนสถานด้วยในในวัดพุทธ มี พระบรมราชานุญาตเอามาใช้ตีเล่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสร้างใหม่เอามาเป็นอย่างที่โต๊ะรับแขกตามต่างๆที่เอามามาทำนั้นก็ก็ไม่ว่ากันเพราะมันเป็นของ ของใหม่เป็นเอามาตกแต่งโรงแรมก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าเอามาตีเล่นไม่ได้ที่ตีได้ก็มีอยู่ที่ วัดพระแก้วนะครับแล้วก็มีอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรมีภาพให้เห็นกูไปถ่ายมาให้แต่ต่างต่างต่างเวลานะถ่ายมาให้ดูแล้วก็มีที่วัดบวรนิเวศเวลาที่พระจะลง ทำวัดต่างๆก็จะมีการตีมโหระทึกเราก็รู้ว่ามโหระทึกสำคัญมาก สำคัญอุดมสมบูรณ์เวลาไหนเวลา วันพืชมงคลเขาก็เขาก็ตีอยู่ตรงข้างๆให้อุดมสมบูรณ์นะครับอ่ะหนึ่งหลักๆอาจารย์ชินอยู่ดีว่าบอกว่าใช้ในพิธีต่างๆเช่นพิธีขอฝนรักษาคนไข้ขับไล่ภูตผีและในพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายใช้นะครับ ใช้ประโคมเป็นดนตรีใช้ในกรมมณเฑียรบาลก็มีใช้ตีเป็นสัญญาณเมื่อมีศึกหรือหรือ ตีเมื่อออกไปทำศึกก็ใช้ใช้ทั้งนั้นนะครับใช้เป็นของรางวัลหรือเครื่องบรรณาการก็ใช้รัชกาลที่สี่ส่งไปที่ฝรั่งเศสก็มีใช้ก็ให้นำไปถวายพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสก็มีก็มีบันทึกของที่เป็นเครื่องราชบรรณาการเราก็ยังส่งไปอยู่ของของที่ยังใช้อยู่ในวัง มันเป็นเครื่องราชูปโภคด้วย นะครับเพราะว่าเวลาที่ท่านจะออกขุนนางต่างๆถ้าอยู่ในวังหลวงเราก็ ในอดีตก็ยังมีการกระทั่งโมโหระทึกอยู่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเอาส่งไปเป็นเครื่องบรรณาการที่ที่บ้านเมืองอื่นก็ยังต้องทำเป็นมโหระทึกส่งไปด้วยนั่นเอง อ่าแล้วก็ใช้เป็นสิ่งแสดงว่าผู้มีมโหระทึกเป็นที่เคารพยกย่องของเพื่อนบ้านเป็นคนมั่งมีด้วย ก็อยู่แล้วก็ชัดเจนเป็นของสำคัญมโหระทึกนี้นะครับ อ่าแล้วทีนี้ คำว่ามโหระทึกนี้มีปรากฏใน ตั้งแต่ สมัยสุโขทัยเลยอยู่ในไตรภูมิพระล่วงนะครับ ก็ บอกว่า บ้างเต้นบ้างลำบ้างฟ้อนระบำบัน เพลงดุริยะดนตรีบ้างดีดบ้างสีบ้างตีบ้างเป่าบ้างขับสัพพะสำเนียงเสียงหมู่นักคุณจุนจันไปเดียรดาษพื้นของกลองแตรสังกังสดานหระทึกกึกก้องทำนุกดีอันนี้ก็มีชัดเจนว่าเจ้ามโหระทึกนี้มีในสมัยสุโขทัยเป็นแน่นอน จะพูดเสมอว่า นักดนตรีครูเป็นนักวิชาการดนตรีหรือนักดนตรีเนี่ยก็จะขอขอบพระคุณ กลุ่มที่เป็นทางด้านภาษาวรรณกรรมวรรณคดีปูนปั้นต่างๆที่ ที่ได้ บันทึกเรื่องราวไว้คือถ้าไม่มีกลุ่มภาษาและวรรณกรรมวรรณคดีหรือ ประติมากรรมสถาปัตยกรรมต่างๆเรียบร้อยเลยไม่รู้จะ ศึกษายังไงได้มันมันเสียงดนตรีมันไม่ได้บันทึกไว้มันก็จบไปตรงนั้นเลยไม่สามารถทราบเรื่องราวได้เพราะฉะนั้นก็จะพูดเสมอว่า ศิลปะมัน เกื้อกูลให้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลสองทางให้ซึ่งกันและกันอยู่ตรงนั้นก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นการเป็นนักดนตรีแล้วเป็นนักวิชาการก็จะต้องมีความรู้ที่หลากหลายและกว้างขวางที่ทำให้เราสามารถมีความรู้ได้รอบรอบทั่วถึงนะครับในการที่จะศึกษาเรื่องใดๆก็ตามทีทีนี้เข้ามาใน สมัย อยุธยาก็จะมี ในกฎมนเทียรบาลนะครับ มีบอกไว้ว่าเช่นงานสมโภชสมุหประธานทูลเผยบายสียานประกาศถวายสโลกอีสวนรักษาถวายพร อินโทตีอินทรเพลีสีเกตตีของชัยขุนดนตรีตีมโหระทึกชัดเจนว่า มีคนที่เป็น ทำหน้าที่ตรงนี้ชื่อ ขุนดนตรีมีหน้าที่ตีมโหระทึกหรือมีอีกว่ารุ่งแล้วนาฬิกาหนึ่ง ช้างเข้ายืนกระบวนในสนามสองนาฬิกาเอาช้างเข้าที่ประรำลูกขุนชุมตีมโหระทึกลาหนึ่งครั้งที่หนึ่งลาเนี่ยคือครั้งที่ ลาเนี่ย ที่หนึ่งเอาช้างออกยืนที่เบิกลูกขุนทั้งพระสำอาง สามนาฬิกาตีโหระทึกสองลาเสด็จหอพระเบิกพระราชกุมารพระราชนดาเรียกพระราเชนทระสี่นาฬิกาตีมโหระทึกสามลาเสด็จถึงพระที่นั่งอันนี้ก็ใช้บอกเวลาชัดเจนใช้ในพระราชพิธีก็ชัดเจนอ่านะครับ ทีนี้เรามาดูในสมัยรัตนโกสินทร์อ่า ก็จะเห็นภาพถูกไหม ก็ภาพขึ้นเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นงาน เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหยาตราทางสถลมารคนะครับก็จะมีมโหระทึกประโคมอยู่ด้วยเพราะว่าใช้เป็นเครื่องพระราชอิสริยยศอิสริยยศของพระมหากษัตริย์นะครับ ในในนั้นก็จะมีประกอบด้วยแตรมีมโหระทึกเอ่อคือมีมีพนักงานเป่าแตรเงินสี่คนพนักงานกระทั่งมโหระทึกสองคนคือคนละใบใช้ในการเสด็จออกขุนนางด้วยหรือนำเสด็จขบวนพระยุหยาตรานะครับก็มีภาพให้เด็กๆได้เห็น อันนั้นในงานมงคลและถ้าในงานพระบรมศพก็มีด้วยก็เป็น ภาพมโหระทึกในกระบวนอัญเชิญพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ที่ไปที่พระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวงนะ ก็จะเห็นใช่ไหมครับนี่ก็จะใช้มโหระทึกถึงสี่ใบด้วยกันตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูมโหระทึกในประเทศเพื่อนบ้านบ้างก็ถ้าอยู่ในอันนี้ไปได้ได้ได้ถ่ายมาจากพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคลที่พนมเปญนะครับที่พระราชอาณาจักรกัมพูชาอันนี้ครูไปถ่ายมาก็จะขวามือเนี่ยเป็นที่อยู่ใน พระพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคลส่วนซ้ายมือนั้นอยู่ในพิพิธภัณฑ์อันนี้เขาก็ก็ใช้อยากจะเล่าให้ลูกศิษย์ฟังและท่านผู้ชมฟังว่า มโหระทึกในไทยนั้นเราไม่ได้แบ่งประเภทแต่ว่าถ้าอยู่ในกัมพูชานั้นแบ่งประเภทด้วย ถ้าเป็นแบบ อ้วนๆป้อมๆหน่อยเนี่ยตัวนี้จะเรียกว่าเขาเรียกว่า เอ่อสโกเพลียงก็คือกลองฝนนั่นเอง นะครับจะใช้ในเวทีเรียกฟ้าเรียกฝนเพื่อความสมบูรณ์แต่ถ้าผมผอมหน่อยเอวคอดๆหน่อยเนี่ยอันนี้ก็เป็นกลองเป็นกลองเอ่อ ธรรมดาเป็นกลองมโหระทึกเนี่ยมโหระทึกเนี่ย ก็จะใช้ประโคมปกติอันนี้เขาจะแบ่งชัดเจนนะครับแต่ของไทยเราก็ก็ไม่ได้แบ่งก็เป็นมโหระทึกปกติจะรูปทรงไหนก็ก็ใช้ประโคมไปไม่ได้ว่ากัน อันนี้ว่าด้วยเรื่องของมโหระทึกครับต่อไปเป็นเรื่องของกังสดาลครับ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปเรียกว่ากังสดาลเป็นแผ่นๆนี่แหละแต่ว่า ก็อยู่ในกลุ่มฆ้องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจะไปเรียกเป็นละเป็นระฆังได้เราก็เรียกว่าระฆังกังสดาลเรียกเรียกผสมกันแต่เป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฆ้องเหมือนเช่นเดียวกันทำจากสำริดนะครับแล้วก็ใช้ตีเป็นสัญญาณอยู่ในวัดเวลาพระสงฆ์จะทำวัดต่างๆก็จะตีแต่โดยมากแล้วก็จะใช้อยู่ ทางล้านนาทางล้านนานะครับแล้วก็พม่าก็มีไทยใหญ่ก็มีก็จะใช้ในกลุ่มนี้แต่ว่าส่วนภาคกลางในบริเวณภาคกลางไม่ไม่ค่อยมีใช้นะครับก็อย่างว่าแหละคือหลักๆภาคกลางเราก็ทำเฉพาะที่เป็นลูกฆ้องวงนะครับแล้วก็อย่างที่เป็นลักษณะที่เป็นมโหระทึกหรือว่าเป็น กังสดาลชนิดเราก็ไม่ได้ใช้กัน นะครับแล้วเวลาที่เขาใช้ กังสดาลนั้น เด็กๆที่เป็นคนอยู่ทางภูมิภาคภาคเหนือนั้นก็จะเห็นเวลาเวลาที่เขา มีประเพณีตักบาตรเทโวโหรณะในช่วงออกพรรษาถูกไหมก็จะเห็นชาวบ้านตีกังสดาลเนี่ยอ่านี่นี่นี่กังสดาลให้เห็นเนี่ย มีภาพด้วยก็มีของจริงให้ดูด้วยมีหลายขนาดเช่นนี้นะแล้วเขาก็ใช้ไม้ตีเวลาตีไปตามวัดทางเหนือเด็กๆก็ใช้ตีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะก้องกังวานแล้วก็ให้มันหมุนๆอย่างนี้ อ่าหูกระบินมันในตรงนี้ กระบินของตรงนี้ของกังสดาลนะครับให้มันหมุนแกว่งๆเช่นนี้ นะครับ เอ่อตรงนี้คุณมองไม่ได้ดูว่ามันเป็นวงเดือนแต่ว่าคนภาคกลางก็จะเรียกว่าระฆังวงเดือนมันก็มีอีกแบบหนึ่งที่ที่เป็นแบบกลมๆเด็กๆก็จะเห็น แบบกลมๆมีภาพให้เห็นนะครับแบบนี้ที่เป็นภาพแบบกลมๆมีหลายขนาดแบบที่ต้องใช้สองคนหามเลยก็มี และแบบที่ใหญ่ๆที่สุดเนี่ยอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูนนะครับ กังสดาลลูกนี้สร้างเมื่อวันอังคารเดือนเก้าขึ้นสามค่ำจุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามแล้วก็มีข้อความจารึกไว้ด้วยนะครับ ไว้ว่าไว้ว่ายังไงบ้างอ่าดูนะอ่าดู สร้างหล่อกังสดาลหน่วยนี้ แต่เมื่อศักราชได้หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตัวปีกฎสัน เดินก็คือเดือนเก้าออกสามค่ำวันอังคารหล่อกาญจนมหาเถรเจ้าวัดป่าเมืองแพร่เป็นเป็นเขาแก่ศรัทธาภายในแต่ที่อ่านเป็นภาษาเหนือนะเจ้าเมืองเชียงใหม่เป็นเขาแก่ศรัทธาภายนอกศรัทธาทั้งหลายในภายนอกพร้อมกันสร้างหล่อในวัดพระสิงห์เวียงเชียงใหม่มาไว้เป็นเครื่องบูชาทานกับพระธาตุเจ้าอันตั้งไว้ในเมืองหริภุญชัยนี้ ห้าพัน พระวสาแลทุกอย่างที่ชาวบ้าน สร้างถวาย วัด ไม่ว่าเหนืออีสาน ใต้เนี่ยชิ้นใบลานเนี่ยทุกครั้งจะต้องลงท้ายว่าขอให้สิ่งที่เขาสร้างนั้นอยู่ถึง ห้าพัน พระวสาหรือ ห้าพัน ปีของศาสนาพุทธ ในหนังสือ ตำราก็จะบอกไว้ว่าเมื่อ ห้าพัน ปีแล้วบอกว่าที่จะเกิดโลกใหม่อะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างในศาสนาพุทธเราก็บอกว่า เมื่อ ห้าพัน ปีแล้ว ปีพุทธศักราช ห้าพัน พระบรมสารีริกธาตุจะรวมกันแล้วก็อะไรไงไหม้เองพระพุทธเจ้า ที่แรกก่อนจะไหม้เนี่ยจะมารวมตัวกันก่อนและการเป็นพระพุทธเจ้าสูงเท่าไหร่ครูจำไม่ได้แต่สูงมากแล้วก็เทศโปรดเทวดานางฟ้าต่างๆอยู่โดยประมาณหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันพอครบ ห้าพัน ปุ๊บรวมกันแล้วก็ไหม้เลยก็ขึ้นพุทธกาลใหม่ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรที่เขา เวลาพูดขอให้พวกเจอพระศรีอานพระศรีอริยะเด็กๆก็จะเคยได้ฟังบ่อยไอ้ตรงนี้นี่ก็สำคัญเพราะฉะนั้น ถาวรวัตถุต่างๆจึงสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้อยู่ถึง ห้าพัน ปี ใบลานด้วยก็เช่นเดียวกันแต่ก็ถึงนะ ที่เห็นใบลานแบบ สามสี่ร้อย ปีครูก็เคยเห็นมาแล้วกับกับมือแล้วมีหนำซ้ำเชือกที่ใช้ร้อยเขาผู้หญิงเนี่ยเขาเอาเส้นผมเนี่ย ไปไปคว้าน กับเส้นไหมแล้วก็เอาไปร้อยตรงนั้นเพราะว่าผู้หญิงไม่มีโอกาสได้ขีดเขียนได้เป็นไม่เป็นอีกใช่ไหมเอาทอผ้าก็ก็ไม่ได้เท่าแค่ได้เอาห่อคัมภีร์ที่เขาเขาชอบพูดกันนะครับอันนี้ก็เอาขึ้นเป็นร่างเทพบนธรรมาสน์ได้ด้วย ก็เป็นความศรัทธาของคนล้านนาล้านช้างที่ ส่วนหนึ่งของร่างกายไปครับ มาดูประเภทของฆ้องบ้างอ่า ฆ้องหากดูตามลักษณะกายภาพก็จะเป็นแบบฆ้องที่ มีปุ่มและไม่มีปุ่มอ่าไหนเอ่ยฆ้องมีปุ่มแบบนี้นะฆ้องมีปุ่มและแบบฆ้องไม่มีปุ่มนะทีนี้ เออ ฆ้องมีปุ่มเนี่ยพบอยู่โดยทั่วไปนะครับในประเทศไทยและในสมาคม อาเซียนได้มีอยู่แล้วก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นฆ้องวงของไทย แล้วก็เป็นของไทยกงเจียงเตยเหวียนของเวียดนามมองของพม่าจีแบง หรือฆ้องวงพม่าฆ้องวงเขมรกงวงเขาเรียกฆ้องวงลาว ของอาเกงกองอาเกงของอินโดนีเซียโบนังเปอร์เนรุสอินโดนีเซีย ของ เกนองของอินโดนีเซียของมาเลเซียของอากุงฟิลิปปินส์และลูกฆ้อง ไหนเอ่ยและลูกฆ้องกูลินตังของประเทศฟิลิปปินส์เป็นต้นครูก็มีภาพขึ้นให้เด็กๆได้เห็นทีนี้ เราดูตามลักษณะกายภาพเรารู้แล้วว่าฆ้องมีแบบมีปุ่มและไม่มีปุ่มถูกไหมที่เรามาดูว่า องค์ประกอบของฆ้อง